สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้Kapuiii Channel นะคะ จะพาทุกคนไป แหลมเจริญชีฟู้ดเอ้ย แหลมเจริญซีฟู้ด เราขับรถนะคะมาตาม แถวปากน้ำระยองค่ะ ขับเลียบตาม ปากน้ำระยองมาเลยค่ะ
แท้แน่พี่นี่คือต้นตำรับเลยไหม นี่แหลมเจริญซีฟู้ดต้นตำรับ มาที่กินกัน
ถึงแล้วนะคะทุกคนเราสั่ง กุ้งจัมโบ้ไป แล้วก็เนื้อปูนึ่ง แล้วก็ ปลาหมึกไข่ นึ่งมะนาว เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกินกุ้งกัน เพราะว่าคุณหมอบอกให้เราลองได้แล้ว อาจจะไม่ใช่จากการแพ้กุ้ง เพราะว่าเทสแล้วมันดีขึ้น มาแล้ว
วัดอะไรมันเอียง
นี่ อันนี้จานเล็กเนาะ แต่ว่าน้องก็โอเค
เลยมันดุกดิกอ่ะความไม่นี่
ปลาหมึก สี
อย่างร่อย แต่เนื้อดูสดมาก อ่า เนื้อแดงเลยอ่ะ แดงเหรอ อืม แน่นอก อืม
ทุกคนคือเราจะบอกว่า อาหารเขาสดมากจริงๆ สดแบบปลาหมึกเนี่ยเนื้อมันเด้งอะแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลย ไข่เนี่ยก็คือแบบนิ่มมากแบบไหลลงคอเลยนะคะ แล้วก็
อืม
ส่วนตัวเราเองเนี่ยเป็นคนทานแบบเผ็ดไม่ค่อยได้ ก็อาจจะแบบสั่งเผ็ดน้อย ซึ่งทางร้านทำเผ็ดน้อยมาจริงๆ ที่มันแบบกลมกล่อมแล้วก็แบบรสชาติแบบเผ็ดน้อยแต่แบบ มันอร่อยอะมันจัดจ้านแต่แบบทานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็มันสมกับเป็นร้านอาหารที่แบบ ขึ้นชื่อของที่นี่แล้วก็เปิดมายาวนานมากกว่า 40 ปีค่ะทุกคน ซึ่งแหลมเจริญซีฟู้ดเนี่ยค่ะเราอ่ะก็คือเพิ่งรู้ว่า
อร่อย
มันมีมากกว่า 30 สาขาในกรุงเทพนะ เราก็คือเห็นแบบอ้อไป แบบที่นี่ก็เห็นที่นู่นก็เห็นแต่แบบไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้อะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกคนคือเราอะเพิ่งรู้ว่าปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ย เขาคิดค้นเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเลยนะ คืออยากฝากบอกทางร้านว่าประทับใจแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มากินนะคะ
อร่อยมากอู้กุ้งมาแล้ว
อืม
กุ้งแบบใหญ่มาก อันนี้คือปู โอ้โหแบบกุ้งใหญ่มากนะแบบนี้เนาะ
อืม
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 เดี๋ยวจะมาชิมกุ้งนะคะ
อืม หืม
เราจะลองกินกุ้งนะคะ
อืม
พี่เขาบอกว่าตรงนี้ร่อยอะน้องลองก่อนนะ
ต้องคนกับข้าว
พี่เกตตี้มาแล้วแต่น้องไม่เคยกินอ่ะ
คนกับข้าวกินกับ ก็แบบยิ้มของข้าว ไม่น่ากินเป็นอืม
แม่ขอลองแกหน่อยนะโอ้โหเนื้อ อืม
เนาะ
อร่อยนะ
อืม เพราะว่าอร่อยไหมก็
เอาอร่อยค่ะอุ้ยอร่อยอ่ะไม่เคยคือไม่ได้กินมาเกือบ10 ปีแล้วอ่ะตั้งแต่
ไม่กินนานแล้ว อืม
โอ้ยผี อร่อยเนาะ เนื้อมันไม่เหมือนเนื้อปูอะ
คนละแบบ นึบ อะไรคะ ให้
ย่อยค่ะ
ให้กินนานแล้วนะ
เนอะ อืม อร่อยมาก อืม อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย
เออ อืมโอเค
อืม
อร่อย
อืมอร่อย อร่อยมาก เราสองคนทำมันไม่เคยเยอะก็มุ้ยอะ
ไอ้ก็ไม่เคยหากิน
ก็มุ้ยไม่ได้ราคานี้ด้วย
เอ อ
อุ้ย อุ้ย
ไม่มีอะไรกิน
เฮ้ยอร่อย อืม
พี่ก็ไม่มีใครออเหลือ
ทุกคนคือปูนึ่งอ่ะเป็นปูที่เขานึ่งสดใหม่แล้วแบบเป็นปูเป็นเอามานึ่งแล้วก็แกะตรงนั้นเลยไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็อร่อยมากเนื้อหวานฉ่ำๆเลย
พี่ให้เรากิน
พี่ให้น้องกินมาเลยเหรอ
เออ แก อืม
ไอ้พี่แต่มันอร่อยมากเลยนะเนื้อปูอะ
อืมเป็นไปแกง ว่านเนาะ
อืมมา ขอบคุณค่ะ
กินให้แม่นที่คอยว่า
อร่อยมาก
นะ
อร่อยมาก
อืม
อืม กินให้แม่ดู
อืม
มาค่ะเพื่อนๆเหมือนให้แม่
อืม ไม่ก็ทำเสียงอื
อืม
ม
อืมอร่อยมากอะ อืม
แชร์กัน
อืม
อืมอร่อยไหมคะ
อื ม
ได้นะ
อืม อร่อยมาก
อร่อยมาก
สำหรับเรานะแบบเราสองคนให้ร้านอาหารที่นี่10เต็ม10เลย รสชาติดีแล้วก็ทานง่ายด้วย คือเขาปอกปูเนื้อปูล้นๆมาเลยนะ เหมือนที่เรากินแบบสบายมาก
<laughs>
<laughs>
เอาตัวเล็กเลย เราก็ลวกข้าวไปคลุกได้ดีเลย
อืมบางคน คนนี้ก็ทำใช่ไหม ลอกคราบไปแล้วนะคะ เออ อืม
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 ชีส
ชอบไหมเราชอบไหม
อืม อืม
เนาะ
ขอค่ะ อืม อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยมาก
มันหวานนะ
อืม หม้อบอกให้ลองนานแล้ว ไม่กล้า
มันมีในหลายเมนูอะน้องไหม เราก็ได้กินอย่างอื่นกัน
อร่อยมาก อืม อร่อย อร่อยมาก อ่า น้ำมูกไหลเพราะว่ามันเผ็ด แต่มันอร่อย
อร่อยนะ อืมอร่อยนะ
อร่อยมากค่ะ
กินเลย เอาน้ำกัน
อืม เหมือนปูปูเลย
ฮะ
มันปูปูแม่อาบน้ำให้ ปลาหมึกนี่นะ
ค่อย ฉ่ำ
อืม
ๆน้ำมันดีนะ
น้ำไม่หาขึ้นมามันผัก
ใช่ใช่
อืม แล้วไข่มันนะ แต่ว่าเหลือนี่ที่จมเลย
อืม
อืมไหนไข่อะ อืม อืม
ให้มัน
อืม
ฉ่ำๆดีเนาะ
เอาเป็นว่า EP นี้นะคะทุกคน กินแบบฉ่ำมากแล้วก็รสชาติดีเลิศอร่อยสมคำล่ำลือมากนะคะ ทุกคนอย่าพลาดนะคะ ถ้าผ่านไปที่ไหนเห็นป้ายแหลมเจริญซีฟู้ดนะคะ ไปกินกันเลยนะคะทุกคนเราจะไม่ผิดหวังสำหรับเราสองคนเดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย